มันเป็นหยังใครบอกไม่
ขี้ดื้อ
คนไปช่างดื้อก็ดื้อเลยนะ บ่ได้อยู่ซื่อๆ พี่น้อง มาจับกล้องมนอยู่ กินกิน
นี่
เผ็ด พี่น้องป้องปาย ห้องเช่าล่ะ <coughs> ห้องว่าเผ็ด เอาเลย เผ็ดแฮงบ่
มันมืดเนาะ ขวดเดียวได้ค่ะ ขวดหนึ่งเพิ่นกิน ขวดหนึ่งแค่
แบบนี้
ขวดสี่ขวด
สาม สามขวด
สี่หรือสาม
กินให้ยังบักเฒ่าน่ะ
มันดีอย่างนั้นแหละ ตอนนั้นเพิ่นได้นมบ่ดีใจนะพี่ เอามาตั้งแต่อันละตั้งได้ต้นได้ต้นเนาะจิ๋ว เพิ่นได้นม
ไป
ถุยา ถุยา
นี่ นี่เอาไปไว้นี่
นาน นาน
เอาเลย
มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วกับสองสาวจิ๋วบ้านนาพี่น้อง สาวบีกำลังสิตำมะฮุ่ง นี่
ไปเบิดละ
ตำมะฮุ่งพี่น้องป้องปาย
อะไรปอนมันคล้องบ่
สาวบีกำลังสิตำ
ไปหามันอยู่ มาแลงจะเก้าว่าสิมาแลงจะสิเล่น
กินกับแม่เฒ่าควานพ่อเฒ่าโค้งแน่มื้อนี้
อ่ะ มันแข็ง
ใส่แล้วมะกอก
หลาน หลานลูกยังดี
ไปอยู่กันหน่อยก่อน
ยาอยู่
นี่บ่ล่ะเฮ้ย นี่ยาบ่
เอาใส่บ่มาก่อนนี่ค่ะ ใส่เบิดบ่
คือว่าอยากต้มสิเก็บใบไปให้
ไปหาอยู่ดอกใบ
บ่
เอาแน่ใบ เจะเอาแน่นดอก
ไปล้างเลยเด้อ ไปล้างเด้อ
ใส่ซ้ำล้างไปลูกไป ซ้ำขาวพุ้นลูก
อันนี้
นั่นน่ะไป มันก็คล้องนะใบอยู่ดอก
มือหาดอกคล้อง
มาพี่น้องแล้วแหละ ผักแก้มก็มีโหระพา มีผักบง ใส่ถ้วยที่ละบี
เอามาเลยจ้ะ
โหระพา ผักบงพี่น้องนี่
โอ้ย
มาแซ่บๆ นำกัน
มันก็น้อยเดียวนึง
นั่งลงน้ำใส่กะอยู่
มา มา เอาแม่นะ
เตรียมอยู่ทำไม
นั่งลง นั่งลง
อย่ามานะ เตรียมอยู่ทำไม
อย่ามาไป มา นี่
ไม่กินของไม่ใหญ่ปั้นให้ไปแล้วของแม่
กินยังในปากนะ
มาเลยมาเรียบร้อยแล้วนี่มันน่ะ
ไอ้ปกติแล้ว เต็มเลย
แล้วเพื่อนจะกินมันกินอยู่เนาะ อิ่มแล้วค่ะมันไม่กินอะไร
นี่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 
ยังแม่ปีจัง ยังพอเห็นแม่เหรอ
เขาก็ตาย
ทำไมจะหมักกันเมื่อไรเขาทำไง
ลงมาวันมา เอามา ไปเขาเรื่อง
ยำเด็กของเลย
อืม ของแม่มึง
มันเบิก เรียนเป็นโหระพา
แล้วเด้
งามเลย
ง่ายค่ะ
กินมันกินทำดม
เขาดาวย่อมกับมันเขาห่อได้โต เหลือง
ฮัลโหล
เขาลด
ฮัลโหลชอบ
ได้ร้อยผู้
อันนี้
เราเจ็บเป็นนาเนาะ
เขาเรียกมันจะแพง
แกทำไมมาเฉยจิ๋ว
เบิ่งกล้องเด้อ
กินไป
ว่ามาแต่เมืองโซน
จ้า
เอานะ
เบิ่ง
เฮ็ดยังบัดนี้ เฮ็ดผักอีตู่บ่
เจ็บกับอันนั้นบัวละพา
ผักบัวค่ะ ยังอยู่บ่ครับ
ยังบ่จิ๋วยังอยู่ น้องแม่ก็อยู่หลังเขายกให้ ยังไม่ได้บดอยู่
มันก็เลย พี่นี่ตำมาหุงเลย เผ็ดนะ
เออนั่งมาจะไปจะมากินจะบ่ มากินเด้อ
เอาเอานี่กัน เอา
เออ
ล้มล้ม
ดมนะล้างมันกระดม
อันนี้เลย
ด้านเลยคง ด้านเด้อ
มา
ตัก
นั่งกันเยอะ จากน้ำมันดัน
วัดไว้ได้แล้ว หัวแล้วมันก็มันหัว ก็หัวแล้ว
เพชรดำหงจะว่าเพชรยัง
บ่เมื่อยบ่เลยครับ
อะไรอย่างมัน
เพชรดำหงนี่แหละ
จิกประเด็ก นี่ได้จิกประเด็กแล้ว
เขาจะพี่จังหวัด นะนางอยู่คือน้องนะโอ้ย
มาได้
โอ้เราไปเพชรจ้า ว้าว
จะบัดโกนนั่นน่ะ เราไปจ้ากระเม็น จะบัดโกนจะบัดเกน
มันเป็น
ภาษา
จะกระเม็นเออจะบัดโกนจะบัดเกน
ที่แสนต้องถากุล
จะบัดโกนจะบัดเกน
กรกกรก กรกกรก กรกกรก
มามามา
กรกกรก
เอาน้ำกินมาไหม ที่เขามาอ่านกินแก้ให้ได้ไหมเอ้ยแก้ให้น้องแน่น้องหำมานั่งลงนั่งลง มันสินั่งมันสิมาผีได้ฮะ มันเป็นหยังใครบอกไม่
พี่ดื้อ โคตรพี่ช้างดื้อก็ดื้อเลยนะ ไม่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้อง มาจับกอกมนอยู่กินกิน เพชร พี่น้องปองไปห้องเช่าละ ห้องว่าเพชร เอาเลย
แห้ง
เพชรแห้งบ่
ตับเต็ม
เกิดความ
หนังตักนะหนังตักของปัจมากันหนังตักบอกใส่เลย ตักตัวตักแน่นหนา
เรียกหมัดตกอะ
ตักเขาบอกให้บ่ได้ไป
ยังบ่ได้ลงอยู่
เขาบ่ได้ไปได้
ไปหาห้องคุณนะ
นาเบียนอนเขาก็ลงไปเดียวจากกระโทรมาเพิ่นหายเขาลงไปเสนอหายหาเดี๋ยวขึ้นมามาเอามาแล้วว่ะเดี๋ยว
อย่าดื้อ
ไปเบิ่งก่อนเอาให้ดอก มาแล้วเรากินดุเปลือง
สบายดีปะลุงดูอ่ะสบายดีปะลุงก่อนพี่ทั้งพี่ ฮัมสบายดีปะลุง
เห็ดโลด
เออทุญา
เฮ้ย
หัว
สบายดีปะลุง
คนดื้อ จับกล่องมนอยู่จับขาแต่กล่องมนจะขิงมันขิงอยู่อันถ่ายเรา ถ่ายเราบ่เป็นถ่าย
จะหนาว
โอ้พี่น้องวางไปเพื่อจะได้คลิปหนึ่งนะ ใครไหนจะลงอยู่ลุมกินอยู่ลุมเนาะ
เออมันกินอยู่นะคือยัง
มึงเนี่ย
มันนำเฮาบ่ได้
คนสะปดือเลยไปเนี่ยไปหาเลนเลยไว้
ขยายไปขาวหมูบ่
แต่ว่า
ขาวบ่ได้บ่ได้
เอาบอกเอาเด็กน้อย คือมาแต่ที่ฟันพูดกับรีบเนาะจิ๋ว
มีเวียกงาน
เราก็มาควมเราก็มีเวียกอยู่เฮือนเนี่ยแหละ
เลือกซองบอน
อืม
มา สจิวกลับมาหอนี้ก็ขอจบคลิปไว้สำนี้สก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยกินส้มตำวันนี้นะคะ กินหลายคนกระแสบอยู่นะคะพี่น้องคะ
เออสู้อัศจรรย์ของนางใหม่อ่ะก็สู้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบ๊ายบายจ้า
เนี่ยพวกเราเก็บผักบงมาน้อยหน่อยเนาะ
อืมเข้าวง